คุณรู้หรือไม่ว่าเรื่องเล็กๆ รอบตัวอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ Did you know? คุณรู้หรือไม่ วันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปค้นหาเหตุผลว่าทำไมขนมจีนถึงมีชื่อเรียกว่า ขนมจีน เช้าวันนี้คุณผู้ฟังทานข้าวมาหรือยังครับ หรือว่าใครบางคนอาจจะเลือกอาหารง่ายๆ อย่างขนมจีนสักจาน กินกับน้ำยาป่าเผ็ดร้อน หรือน้ำยากะทิรสละมุน ใส่ผักสดกรอบๆ แค่คิดก็ชวนน้ำลายสอแล้วใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมอาหารจานคาวที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้ ถึงได้มีคำว่าขนมนำหน้า แถมยังมีคำว่าจีนต่อท้าย ทั้งที่รูปร่างหน้าตาและวัตถุดิบก็ดูไม่เหมือนขนมหวานที่ไหนเลย แล้วก็ไม่ใช่ของที่มาจากประเทศจีนด้วย วันนี้เราจะมาไขปริศนาเรื่องนี้กันครับ หัวข้อที่ 1 แกะรอยคำว่าขนมจีนกันก่อนนะครับ เรื่องราวของขนมจีนไม่ได้เริ่มต้นที่ครัวไทย แต่ย้อนกลับไปถึงอดีตการในดินแดนสุวรรณภูมิ ที่ซึ่งมีชนชาติที่เก่าแก่และเปี่ยมด้วยวัฒนธรรม อย่างชาวมอญเข้ามาตั้งถิ่นฐาน และผสมผสานกับผู้คนในพื้นที่ ขนมจีนเองก็เป็นหนึ่งในมรดกทางวัฒนธรรมที่ชาวมอญทิ้งไว้ให้เรา ว่ากันว่าชื่อขนมจีนที่เราใช้กันอยู่นี้ไม่ได้มาจากภาษาไทยโดยตรง แต่เพี้ยนมาจากคำภาษามอญสองคำที่มารวมกัน คำแรกคือขนอม ซึ่งแปลว่า จับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือนำมานวด และอีกคำหนึ่งคือจิน ที่แปลว่าทำให้สุก ถ้าลองเอาคำสองคำนี้มารวมกัน ขนอมจินก็จะหมายถึงของที่นำมานวดจนเป็นก้อนแล้วทำให้สุก ซึ่งก็คือกระบวนการทำเส้นขนมจีนนั่นเองครับ ฟังดูสมเหตุสมผลเลยใช่ไหมครับ ทีนี้คำว่าขนอมยังมีอีกหนึ่งความหมายที่น่าสนใจ ซึ่งน่าจะมีความเชื่อมโยงกับคำว่าขนมของคนไทยในยุคก่อน เพราะในอดีตนั้นคำว่าขนมไม่ได้จำกัดอยู่แค่ของหวาน แต่หมายถึงอาหารอะไรก็ตามที่ทำจากแป้ง ซึ่งตรงกับคำว่าหนมในภาษาเขมร และขนอมในภาษามอญอย่างน่าทึ่ง ดังนั้นแล้ว ขนมจึงไม่ได้แปลว่าของหวานเสมอไปครับ แต่คืออาหารที่ทำจากแป้ง และเมื่อนำคำว่าขนมมารวมกับคำว่าจีน ที่เพี้ยนมาจากจินของภาษามอญก็กลายเป็นขนมจีนอย่างที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ครับ หัวข้อที่ 2 เส้นทางของขนมเส้นและข้าวปุ้น หลังจากที่เรื่องราวของขนมจีนเริ่มต้นจากชาวมอญก็มีการถ่ายทอดและปรับปรุงไปตามแต่ละภูมิภาค ขนมจีนจึงไม่ได้มีแค่หน้าตาเดียว แต่มีชื่อเรียกที่หลากหลายตามแต่ท้องถิ่นจะเรียกกัน ทางภาคเหนือจะเรียกขนมจีนว่าขนมเส้น ซึ่งฟังดูแล้วก็ตรงตัวกับลักษณะของอาหารเลยใช่ไหมครับ ขนมที่ทำเป็นเส้นๆนั่นเอง ส่วนน้ำยาก็มีเอกลักษณ์อย่างน้ำเงี้ยวที่รสชาติกลมกล่อม มีหมูสับและเลือดหมูเป็นส่วนผสม ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคน ส่วนในภาคอีสาน ขนมจีนมีชื่อเรียกว่าข้าวปุ้นครับ ที่มาของชื่อก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะอาจจะเพี้ยนมาจากคำว่าข้าวปั้น หรือข้าวปุ้ง ที่แปลว่าข้าวที่พุ่งออกมาเป็นเส้นๆ นั่นเองครับ และข้าวปุ้นของภาคอีสานก็มักจะทานกับน้ำยาที่รสจัดจ้าน และเผ็ดร้อนอย่างน้ำยาปลาร้า หรือส้มตำรสแซ่บ บอกได้เลยว่าใครที่ชื่นชอบอาหารอีสานเป็นพิเศษต้องลอง จะเห็นได้ว่าจากปมปริศนาเล็กๆ เรื่องชื่อของขนมจีน ได้พาเราเดินทางไปไกลกว่าที่คิด จากรากศัพท์ของชาวมอญสู่การแพร่หลายในแต่ละภูมิภาคของไทย จนกลายเป็นอาหารจานโปรดของใครหลายคน ดังนั้นขนมจีนจึงไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต เป็นตัวแทนของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของคนรุ่นก่อนที่ส่งต่อมาถึงเรา การที่เราได้รู้จักที่มาที่ไปของอาหารแต่ละจานทำให้เราเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ภายใน และเข้าใจว่าอาหารไทยไม่ได้มีดีแค่รสชาติอร่อยเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ สำหรับวันนี้ Did You Know คุณรู้หรือไม่ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราเล่าไป จะช่วยให้คุณผู้ฟังคลายความกังวล และใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้น อย่าลืมครับว่าการรู้เท่าทันข้อมูลคือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดในการดูแลสุขภาพ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าพร้อมเกร็ดน่ารู้ที่จะทำให้ชีวิตประจำวันของคุณง่ายขึ้นและปลอดภัยขึ้นครับ สวัสดีครับ